วิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี ตั้งอยู่อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี โดยแต่ละแผนกสาขางานจะเรียนแบบโปรเจคเบส หรือพูดง่าย ๆ ก็เรียนบวกทำโครงงานไปด้วยนั่นแหละ แน่นอนอยู่แล้ว วิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรีมีประวัติสร้างผลงานมากมาย ตั้งแต่ระดับภูมิภาค ยันระดับประเทศก็เคยคว้าที่หนึ่งมาแล้ว
อู้เตรียมกันครับเออ
มีอะไรช่วงนี้สนใจอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อ๋อช่วงนี้ผมก็สนใจเกี่ยวกับการเขียนโค้ดแล้วก็หุ่นยนต์นะครับผม
นี่เลยครับ ต้องแผนกนี้เลยน้องอิเล็กแมคคา
ที่ไหนเรื่องทางเหรอพี่
พี่พาขึ้นมาครับ อยู่ชั้น4เอง
อะไรนะครับชั้นสี่เหรอครับ โอ้พี่พี่ต้องขึ้นชั้นสี่ทุกวันเลยเหรอพี่ ผมขึ้นรถสองวันนะครับ เฮ้ยพี่ไหวไหมเนี่ยพี่ไหวเปล่า <laughs> นิดนึงเหรอครับ
5 minutes later.
นี่ครับถึงแล้วครับแผนกอิเล็กทรอนิกส์เราจะพาเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง
แผนกอิเล็กทรอนิกส์ เป็นสาขางานที่ปัจจุบันสังคมอุตสาหกรรมต้องการทำงานเกี่ยวกับซ่อมดูแลชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ รวมไปถึงควบคุมการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั้นอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น การเขียนโค้ด การสร้างแผนวงจร ควบคุมการทำงาน การซ่อมลำโพง โทรศัพท์ เครื่องเสียง รวมไปถึงควบคุมดูแลติดตั้งเครือข่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ต
อืมก็ดีแล้วพี่แต่ว่าเหมือนว่ามันจะไม่มีแบบหุ่นยนต์จ๋าๆเลยนะพี่เหมือนจะเป็นการเขียนโปรแกรมซะมากกว่า
ถ้าจะเอาหุ่นยนต์จะจ่านี่เลยเนาะชั้น3ลงไปข้างล่างต่อ
ฮะชั้นสาม
ใช่ครับ
5 minutes later.
เนาะอันนี้แผนกเมคคาทรอนิกส์พี่จะพาไปดูข้างในมีอะไรบ้าง
แผนกแมคคาทรอนิกส์เป็นสาขางานที่ปัจจุบันสังคมต้องการไม่แพ้แผนกอิเล็กทรอนิกส์เลย แผนกนี้จะทำงานเกี่ยวกับการควบคุมเหมือนกัน แต่ควบคุมคนละแบบ ของแมคคาทรอนิกส์จะควบคุมเครื่องจักรผ่านอุปกรณ์ควบคุมเครื่องจักร ซึ่งนอกจาก จะควบคุมหุ่นยนต์ เครื่องจักรต่าง ๆ ในอุตสาหกรรมได้แล้ว ยังสามารถติดตั้งระบบควบคุมจากเครื่องจักร หุ่นยนต์ได้อีกด้วย